สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะสู่ Aksorn on learn ค่ะอยู่กับครูโบนะคะในวิชาภาษาไทยประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ คาบนี้นะคะเราเดินทางเรื่องภาษาถิ่นมาจนถึงการทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดป.4 ของ Aksorn ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 115 ค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะเจอคำถามตามข้อที่ 4 นะคะ เขาต้องการให้เรา หาคำภาษาถิ่นมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เอาละค่ะ ภาษากลาง กระสอบ ภาษาเหนือ เราจะเรียกว่าอะไรคะ ลองเติมกันมาแล้วยัง ถูกต้องค่ะเรียกเหมือนภาษาอีสานเลย คือจะไม่มีการกระดกลิ้นนั่นเอง เป็นกระสอบเฉยๆ ภาษาใต้ก็คือสอบ ง่ายๆภาษาใต้จะชอบใช้คำที่สั้นๆสำเนียงคือสอบเอาสอบมาอย่างนี้นะคะคือกระสอบ ต่อไปกระสอบเนี่ยก็เป็นภาษาอีสานเหนือกับอีสาน คล้ายกันเพราะได้รับอิทธิพลมาจากภาษาลาวนั่นเองค่ะ ไปต่อ ข้อที่ 2 มอง ภาษาเหนือผ่อ ภาษาอีสานเบิ่งภาษาใต้คืออะไรคะ แลถูกต้อง โอเค แลตาคือ ดูค่ะดูสิดูแต่ดูตาอย่างเงี้ย เป็นแลนะคะในการมอง กะปิ ภาษาเหนือก็ใช้คำว่า กะปิ เหมือนกันกับภาษา อีสานค่ะ แต่เวลาพูดมันก็จะเป็นกะปิโอไหมคะครูอาจพูดสำเนียงไม่ถูกเท่าไหร่นะคะแต่ไม่ได้พูดตามว่ากะปิเฉยๆเนี่ยไม่ใช่นะคะต่อไปภาษาใต้คือเคยแล้วภาษาอีสานคือ กะปิเหมือนกันกับภาษาเหนือนั่นเอง ไม่มีคำเฉพาะนะคะไปต่อกันข้อที่ 4 ภาษาเหนือบอกว่า เมื่อวานเนี่ยคือตะวา ถ้าภาษาใต้เมื่อวานคือเล็กวา ถ้าเป็นภาษาอีสานล่ะ ภาษาอีสานคืออะไรคะ เมื่อวานเลย เอาละค่ะ ต่อไปพูดในภาษากลาง ภาษาเหนือคืออะไรคะ อู ภาษาใต้คือ แหลง แล้วภาษาอีสานคือ ว่าว ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 6 โกรธ ภาษาเหนือคือโคด ภาษาใต้คือ วิบค่ะ ถูกต้อง วิบแล้ววิบแล้วคือโกรธแล้วนั่นเอง ภาษาอีสานคือ สุนถูกต้องค่ะ ข้อที่ 7 กะลา ภาษาเหนือคือ กะลัง ภาษาใต้คือ พรกถูกต้องค่ะ แล้วภาษาอีสานคือกะโปถูกต้องค่ะ ข้อที่ 8 ตลาด ภาษาเหนือคือ กาด ไปกาดแม่ริมอย่างเงี้ย ไปตลาดที่แม่ริม ลาดคือภาษาใต้ แล้วถ้าเป็นภาษาอีสานล่ะคะ ก็ใช้ตลาดเลย ก็จะมีสำเนียงที่ต่างออกไปจากภาษากลางนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ปลากระดี ถ้าเป็นภาษาเหนือใช้คำว่าป่าสลากถูกต้องค่ะ ปาสะ ลาก ถ้าเป็นภาษาใต้ใช้คำว่าปลาเด แล้วถ้าเป็นภาษาอีสานจะใช้คำว่า ปลา กระ เดิดค่ะ และข้อที่ 10 ค่ะ ทัพพี ทัพพีภาษา เหนือคือ ปากถูกต้องค่ะ ภาษาใต้คือ วัก โอเคนะคะ และภาษา อีสานคือกะจองนั่นเอง เอาละค่ะ ที่ลองทำกันมามีใครถูกทุกข้อบ้าง ไปต่อกันใน หน้าที่ 116 ค่ะ คำสั่งคือ สืบค้นข้อมูลและเขียนภาษาถิ่นในภาคต่างๆให้ตรงกับคำภาษากลางที่กำหนด ภาษากลางที่กำหนดคืออร่อย อีสานคืออะไรคะ แซ่บถูกต้องค่ะ ภาษาเหนือคือ ลำ ลำขนาด แล้วภาษาใต้ล่ะคะ หรอยถูกต้องค่ะ เอาละค่ะข้อที่2ตะกร้าอีสานคือ กะ ตา ภาษาเหนือคือ ตะ ก้า แล้วภาษาใต้คือ กล้าเฉยๆ เวลาโดนใช้นะคะเวลาถูกใช้ก็คือไปหยิบกล้ามาที่กล้าก็คือไปหยิบ ตะกร้ามาให้หน่อยอย่างนี้นะคะต่อไป ข้อที่3กลับบ้านภาษาอีสานคือ เมื่อ บ้านค่ะ ภาษาเหนือคือปิ๊ก ปิ๊กบ้าน ถ้าภาษาใต้ล่ะคะ หลับอะไรคะหลับบ้านถูกต้องค่ะ หลับบ้านเรานะคะกลับมาบ้านเราอย่างเงี้ย ต่อไปข้อที่4คำนี้เจออีกแล้วค่ะอีสานเรียกว่า ตลาด เหนือ กาดถูกต้องค่ะ แล้วใต้ล่ะ ลาดนั่นเองค่ะส่วนมากจะเป็นหออะไรคะหอหีบถูกต้องค่ะ ข้อที่5ค่ะโกหก โกหกในภาษาอีสานคือ ขี้ตั๋ว ถ้าภาษาเหนือเป็นขี้ จุค่ะ ภาษาใต้ล่ะคะภาษาใต้ขี้หอกค่ะถูกต้อง โอเคไหมคะ ถูกกันหมดทุกข้อไหมคะ ไปกันต่อค่ะ ข้อที่6คำสั่งคือ จัดหมวดหมู่ของคำภาษาถิ่นที่กำหนดว่าเป็นภาษาถิ่นภาคใดโดยตรวจสอบจากพจนานุกรม พจนานุกรมเนี่ยนะคะ เรียนกันมาแล้ววิธีการใช้อย่างไรแสดงว่าในข้อที่6เนี่ย ที่ครูฝากนักเรียนไปลองทำน่าจะถูกหมดกันทุกคนเลยนะคะมาดูข้อที่1กันค่ะ ในข้อสอบ แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาบอกว่าให้เราเติมนอหนูถ้าเป็นภาคเหนือออ่าง ภาคอีสานตอเตาภาคใต้มาดูค่ะ ละอ่อนจำได้ไหมคะในเนื้อเพลงที่ครูเอามาให้ ผมยังละอ่อนและซนแก่นละอ่อนคือเด็กนั่นเอง เอาละค่ะเป็นภาษา เหนือ แปลว่า เด็กนะคะ เอาละค่ะคำต่อไปคำว่า กาด กาด เป็นภาษาอะไรคะ ภาษาเหนือเหมือนกัน กาดแปลว่า ตลาดถูกต้องค่ะ คำต่อไปเจอกันแล้วคำนี้ คำว่าควรควรเป็นภาษา ใต้ เป็นภาษาใต้ที่แปลว่าโขดหินเนินดินที่มัน เป็นโคกขึ้นมานั่นเองนะคะเนินดิน ที่เป็น โคก ขึ้นมา เอาละค่ะมูสัง มูสังคืออะไร มูสังเป็นสัตว์นะคะเป็นชื่อเรียกในภาษาใต้คือเป็นสัตว์ ตระกูลเดียวกับชะมด และ พังพร ตระกูลเดียวกับ ชะมด และพังพร เสร็จไหมคะ ไปต่อกันที่ แถวที่สองค่ะ เอาละค่ะแถวที่สอง เกิบเกิบคืออะไรคะ เคยได้ยินไหมคะ เกิบเป็นภาษา อีสาน เกิบหมายถึงรองเท้า ต่อไป กะลิอ่องกะลิอ่องคืออะไร เป็นอใบเลยค่ะเป็นภาษาเหนือ ผลไม้ค่ะ กล้วยอะไรคะ กล้วย น้ำว้าค่ะ ต่อไปจอบจอบเป็นภาษาอะไรคะจอบ จอบเป็นภาษา อีสานค่ะถูกต้องอีสาน จอบเนี่ยแปลว่าแอบ เอาละค่ะแคบหมูเอ๊ะ อะไรใช้กินกับน้ำพริกอ่อง แคบหมูนั่นเองแสดงว่าน้ำพริกอ่องอยู่ในภาค เหนือแสดงว่าแคบหมูคือภาคเหนือคือการที่เขาเอาหนังหมูนะคะมาทอดให้กรอบนั่นเอง ไปแถวต่อไปค่ะยี่ยี่คือ ภาค เหนือค่ะ ยี่แปลว่าสองค่ะ ขลมขลม ขลมคือภาคใต้ ภาคใต้นะคะแปลว่าขนมค่ะ เอาละค่ะ ต่อไป จอยจอยหมายถึงอะไรคะจอยจอยเนี่ยเดาเลยน่าจะเป็นภาคอะไรคะ อีสานจอยหมายถึง ผอม ต่อไปหัวขวนหัวขวนคืออะไร ภาคอะไรก่อนภาค อีสานหมายถึงหัวอะไรดีคะ หัวเราะนั่นเอง ต่อไปค่ะกระตาค่ะคืออะไรเจอแล้วคำนี้ เป็นภาษาอีสานแปลว่า ตะกร้า โอเคกระทันกระทันหมายถึงอะไรคะ ภาษา อะไรก่อนภาษาเหนือถูกต้องค่ะ หมายถึง ต้น พุท ราค่ะ ต้นพุทราค่ะต่อไป จักกิมจักกิมก็คือจิ้งจกถูกต้องค่ะจิ้งจกเป็นภาษาจิ้งจกเป็นภาษาเหนือนั่นเอง สำสาสำสาคือภาษาอะไรคะ เหนือแปลว่าอะไร แปลว่า ต้นก้ามปู หรือเราจะเรียกว่าต้นจามจุรีนั่นเอง ไปต่อค่ะนัวนัวเคยได้ยินไหมคะนัว อยู่ในภาษา อีสานนัวแปลว่า อร่อย ขลบขลบน่าจะเป็นภาษาอะไรคะ ภาษา ใต้ค่ะ แปลว่า สลบนั่นเอง คำต่อไปพี่สัง พี่สังน่าจะเป็นภาษาถิ่นไหนคะ อีสาน พี่สังแปลว่า อะไร และคำสุดท้ายหนาน หนานน่าจะเป็นภาษา เหนือ ภาษาเหนือ แปลว่า คนที่เคย บวชพระ เอาละค่ะ ถ้าไม่มีพจนานุกรมนะคะเราอาจจะงงกันได้ว่าเอ๊ะ แต่ละคำเนี่ยหมายถึงอะไร ออกเสียงแบบไหนทุกอย่างมีเฉลยอยู่ในพจนานุกรมถ้าทุกคนเรียนเรื่องการใช้มาแล้วแสดงว่าการทำแบบฝึกหัดในหัวข้อที่6เนี่ย เป็นเรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ ในเรื่องภาษาถิ่นนะคะครูคิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่ทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีความสุขได้ความรู้เพิ่มเติมได้สำเนียงใหม่ๆที่ทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้ในแต่ละท้องถิ่นถ้าเราไปเที่ยวภาคใต้เจอคำเนี้ยคำศัพท์นี้เอ๊ะเราเคยเรียนมาแล้วเคยผ่านมาแล้วรู้เลยว่าแปลว่าอะไรถูกไหมคะนี่คือประโยชน์ในการเรียนเรื่องภาษาถิ่นนั่นเอง เอาละค่ะลองดูนะคะว่าแบบฝึกหัดที่ตัวเองเนี่ยทำมาถูกหมดหรือเปล่าถ้าไม่หมดก็ลองไปทำใหม่ลองเปิดใหม่แล้วจำใหม่ดูค่ะ แล้วครูขอฝากอีกนิดนึงค่ะให้ลองไป ทำแบบทดสอบอื่นๆดูแบบฝึกหัดในคาบหน้าดูซิว่าเอ๊ะคาบหน้าเนี่ยเปิดไปดูหน่อยว่าเราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องอะไรเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็เปิดดูในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาดูซิว่าคาบหน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน โอเคนะคะฝากไปดูบทเรียน ล่วงหน้าแล้วก็ฝากไปทบทวนสิ่งที่เคยเรียนกันมาสำหรับวันนี้นะคะครูโบจบเรื่องภาษาถิ่นเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education